โอเคผมวันนี้จะมาสอนแก้ไม้ล็อคมั่ว วี สอง นะผมตัวนี้ก็จะบอกว่าเล่นดีขึ้นแล้วก็ลด lag เวลาเราตีนะผมก็แล้วก็
That they be great, fuck to the Thai, you should be dead.
Citizen เอฟ เอ็กซ์ นะผมก็ ใคร ที่ยังไม่มีอย่างนี้นะให้ลบตรงนี้
Now telling me who I started the fuss.
ไปก่อน
Beg for the money and stealing the purse.
อ่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ เรา Ctrl V วางไป
Congress a bitch, Congress a jerk.
ได้เลยนะ
Goodbye the country that nobody love.
แล้วก็กดเซฟได้เลยนะครับ
ข้าศึกกบฏก็แค่ตีให้มันแตกเอาให้มันโลกแล้วก็ตีให้มันแหลกไม่มีที่หลบไม่ต้องให้พวกมันแอบของที่เหลือทิ้งให้หมดไม่ต้องให้พวกมันแดก
อันนี้ก็คือลงเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวไป test ดูในเกมนะผมว่าเป็นไงนะ
เหมือนที่เขาบอกพวกเฮียนี่
โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านสีนวล X SPOOFER นะครับผม คุณเบื่อหรือไม่นะครับ กับการที่ต้องซื้อ ซี เอ็ม ดี ราคาโคตรแพงนะครับ ราคาแบบแม่งแพงชิบหายนะครับ คือแบบขายแบบสี่ร้อยห้าร้อยนะครับ ปัญหานั้นจะหมดไปนะครับ เมื่อมาร้านสีนวล X SPOOFER นะครับ
แม่งก็แสบพูดถึงสันดานคนประเทศแม่งก็แปลก ทั้งที่คนไทยมีอะไรแม่งก็แจก ถ้าไม่งั้นแม่งก็อด ถ้าไม่งั้นแม่งก็แกบ สิ่งใดในหัวกูจะเล่าให้มึงฟัง รู้สึกสงสารและสมเพชพวกมึงจัง อยู่กับทุกคนที่จะทำให้มึงฟัง กูอยู่ของกูไม่ต้องให้พวกมึงดันโดนใช้เป็นเบี้ยเห็นไหมเนี่ยที่มึงรันบนรูแห่งนี้มีแต่เหี้ยที่มึงนำ ตายเกินหรือเชี่ยเห็นไหมเนี่ยที่มึงทำ คนเดียวไม่รอดหรอกกูบอกให้มึงจำอ๋อ Read his story, what's the matter? Oh my God, who's your father? Born from war, raised by liars, steal our name, claim your higher, cry for peace, start the battle, play with fire, get this man the weather bread, light the candle, save the dog, fuck the Campbell. กูไม่ขบพวกตลกแดกหรือว่าตลกเด็ก กินข้าวข้างศพเบอร์ที่หกเอ็ดกว่าอีลอริวเมียมึงจะส่องกระจกเสร็จส่องกระจกเสร็จเสร็จแล้วเธอก็ไปตกเบ็ด ไม่ได้อยากทำกูไม่ได้ตบเด็ก ไม่ได้อยากให้จำกูไม่ใช่กฎเหล็กจนกว่าตลกบ้านกูมันจะตลกเสร็จเอาให้เรียบให้หมดจนกว่าแม่งจะไม่มีศพเก็บที่กูต้องทำคือต้องอดต้องกลั้น ไม่ต้องพูดแล้วมึงก็ไม่ต้องพร่ำไม่อยากมาเหยียบมึงก็ไม่ต้องย่ำแค่เจอกันที่ไหนก็ใส่กันที่นั่น เดินแบบเรียวๆผ่านเสี่ยวไปตลอดกูเกลียดหน้ามึงมันไม่เกี่ยวกับระบอบพวกมึงเก่งกันแต่เรื่องควานท้องใส่กระสอบพวกกูเกิดโรงพยาบาลพวกมึงเกิดจากกระบอก Baby when the are you proud Campbell soldier underground pop the head what the sound before you die look at me now we go up we saw the book but you grew up with the cooks and bomb now you listen to the hook I'ma write you down with a hundred song Campbell oh my god superstar go hit the spot fuck your people fuck the squad fuck the Campbell save the dog Campbell oh my god superstar go hit the spot fuck your people fuck the squad fuck the Campbell save the dog read his story what's the matter oh my god who's your father born from war raised by liars steal our name claim your higher cry for peace start the battle play with fire get this man the weather.